วันนี้เนี่ยนะครับเขมรเขาเริ่มเอาไอ้หัวรบออกมาแล้ว พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่เรามั่นใจว่ามันมันไม่มีลูกจรวดนะครับแต่เราไม่ได้มั่นใจอย่างนั้นไอ้ลูกจรวดมันหาซื้อได้ มันจะไปหาซื้อที่ไหนก็หาซื้อได้นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วยจุดห้าห้านะครับ แต่ที่สำคัญคือรหัสสั่งยิงเนี่ยรหัสเปิดไอ้ password เนี่ย มีหรือเปล่า ผมขอฟันธงกับพี่น้องตรงนี้เลยนะ ฟันแบบตัดให้ขาดเลยชับชับชัดพี่นุพัทยา พี่นพดล พี่เจเจนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่า เขมรไม่มีปัญญากดปุ่มยิง พี เอส แอล ศูนย์สาม ไม่มีปัญญาครับ ไอไอหาซื้อลูกกระสุนมาเนี่ยหาซื้อได้ แต่การจะกดปุ่ม power เปิดไอตัว engine ไอตัวไปทำพลังนะฮะจีนมันไม่ให้รหัส นะครับเออจีนคือจีนจะให้หรือไม่ให้ไม่รู้แต่ผมว่าจีนนะไม่ได้ให้ไม่ได้รหัสเอาไว้ คือไอของพวกนี้ถ้าปล่อยให้ไปยิงซีซัวนี่มันโอ้โหนี่ เผลอๆมาอยุธยามาโคราชไปสระบุรีอย่างเงี้ย เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันขึ้นมาเลยนะแล้วคนที่ขายให้เนี่ยแม่งต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเลยนะผมจะบอกให้ ฉะนั้นการที่เขมรจะมีลูกกระสุนเนี่ยมีหัวจรวดหัวรบเอาเข้ามาโชว์เนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาไอ้เราก็หาได้และไอ้ พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ยมันมีความดีตรงที่ว่าหนึ่งมันยิงไกล มันยิงไกลไอ้หัวรบเนี่ยนะครับแต่ถามว่าเป็นเป็นอาวุธชนิดใหม่ไหมมันก็เป็นอาวุธเก่าแล้วอะ ประเทศไทยก็มีมีเหมือนกันนะชื่อดีอะไรดีทีวันอะไรทุกอย่างหนึ่ง เรามีนะครับแล้วยิงได้ไกลกว่า แล้วผมบอกตรงๆนะงานนี้เนี่ยถ้าฮุนเซนตัดสินใจดีๆแล้วเกิดสมมุติว่ามันมีมันสามารถยิงขึ้นสมมติมันยิงได้จริงๆนะ ผมบอกตรงๆมันยิงตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว มันไม่ปล่อยมันไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรอก อย่ามาบอกนะว่าคราวที่แล้วคือล่อซื้อต้องการจะขึ้นศาลโลก ถ้ามันคิดอย่างนั้นเนี่ย ผมถือว่าไอ้นี่เป็นตัวทรราชเลยนะ ยอมที่จะเอาชีวิตประชาชนเนี่ยแม่งมาทิ้งไว้ตรงตรงตรงตามแนวชายแดนหมดเลยคือตายเกลี้ยงเลย เอาชีวิตทหารตัวเองมาทิ้งไว้ตรงนั้นหมดเลย แต่ทุกวันนี้นะครับ มีแต่มันจังจงเกียรติจงชังเรามีแต่มันอะไรครับจะคอยทำร้ายเราแล้ววันนี้เราจะจะคิดเปิดด่านกันอีกเหรอ มันจะถอนกำลังออกจะถอยอาวุธใหญ่เข้าไปยังไงมันจะทำอะไรกันแล้วแต่จะกู้วัตถุระเบิดจะล้มล้างไอ้คอลเซ็นเตอร์อะไรก็สุดแท้แต่แต่ถ้ายังตามจับไอ้สองพ่อลูกนี้ไม่ได้ก็อย่าเปิดด่าน อย่าไปบ้าจี้เหมือนกับไอ้พวกหัวล้านหัวเถิกบางคน ที่ลูกพี่มันไปยืนยันว่าบ้านหนองจานเป็นของเขมรนั่นนะกูถึงบอกไอ้หัวเถิก มึงกลับไปถามลูกพี่มึงว่าคำพูดลูกพี่มึงเนี่ย ทำให้แผ่นดินไทยต้องเสียหรือเปล่า เสือกไปยืนยันอย่างนั้น เห็นไหมครับ ประชาชนเขาก็เลยสงสัยว่าตกลงเนี่ยจริงๆหรือไม่ใช่หรือเปล่าว่ามันมีไอ้พวกอดีตนายพลทั้งหลายกันร่วมกับไอ้พวกพลเรือนเนี่ยขายชาติเนี่ยไปได้ผลประโยชน์ตรงนั้น พอมาวันนี้เขาเริ่มที่จะปูทางเปิดทางสว่างขึ้นมาก็ออกมาดิ้นจะเป็นจะตายเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวกูจะไม่ได้รับตังค์กูจะไม่ได้เงินกูจะไม่ได้ทอง จริงไหม เมื่อไหร่ประเทศไทยมันจะหมดไปสักทีว่าไอ้พวกขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย จริงไหมครับ แผ่นดินเป็นของพระมหากษัตริย์ก็แทนที่เราอาศัยอยู่กินกันตรงนี้แทนที่จะช่วยกันปกปักรักษาแม่งเสือกจ้องจะขายกันอยู่อย่างนั้น ผมถึงชักชวนพี่น้องประชาชนไงว่าถ้ายังตามจับไอ้สองพ่อลูกคู่นี้ไม่ได้พวกเราอย่ายอมให้เปิดด่าน อย่ายอมเด็ดขาดกูก็นั่งเพลินเลยกูก็ลืมเรื่องโดเนทเลยมีเดี๋ยวกูดูอะไรก็มีใครโดเนทมาไหมเนี่ย เอ่อขอบคุณนะครับพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วยจุดเก้าเก้านะฮะขอบคุณมากนะครับ จริงไหม ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยถูกต้องไหมต้องตามตัวไอ้สองพ่อลูกนี้ขึ้นมาเงื่อนไของค์การฟ้ามาครบหมดแล้ว ประเทศเขมรเป็นภาคีของศาลของศาล ไอ ซี ซี ไปลงนามในสนธิสัญญากรุงโรมเรียบร้อยแล้ว สอบสวนง่ายเลยทีนี้แค่เราไปยื่นอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีนักการเมืองคนไหนกล้าทำไม่มีนักการเมืองคนไหนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนแม้กระทั่งรัฐบาลของอนุทินก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้จริงไหมครับ ไม่มีนักการเมืองคนไหนพูดถึงเรื่องนี้เลย และพี่น้องเราจะต้องตายฟรีหรือเปล่า ทหารเราเนี่ยนะจะต้องตายฟรีหรือเปล่าสิบแปดนาย ไอ้ได้ตังค์ในทุกวันนี้จ่ายเขาแล้วหรือยังนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทที่ลงท้ายด้วยจุดสองหนึ่งนะไอ้จุดสี่หนึ่งนะฮะ ใช่ไหมครับ ผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าตามจับสองพ่อลูกคู่นี้มาดำเนินคดี นะครับไม่ได้ก็ไม่ต้องเปิดแม่งหรอก ทุกวันนี้เขมรมันฆ่าไม่ตายเพราะอะไร เพราะมันมีไอ้คนที่มันเห็นประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยไปขายน้ำมันให้มันไปขายของให้มันกินไปขายไฟให้มันใช้ ทุกวันนี้ตามแนวชายแดนยังมีไฟใช้ยังมีอินเทอร์เน็ตเล่นอยู่เลย ทุกวันนี้ และเขมรเนี่ยที่มันอยู่ในบ้านหนองจานมันอยู่บ้านไอ้ย่าแก้วเนี่ยหนองย่าแก้วเนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตจากบ้านเราทั้งนั้นน่ะ มันก็มาซื้อซิมบ้านเราแล้วไปใช้ต่อ มันก็เติมโปรเติมโปรไปเรื่อย เห็นไหมครับ วันนี้คนไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนักการเมืองไทยเนี่ยแม่งกลัว เพราะมันมีปัญหาอยู่หลายอย่าง ถ้าเอาคนอย่างกูไปเป็นนายกก็สบายกูพากันลาออกหมดเลยยัดแม่จริง ไอ้องค์กรไหนที่มีปัญหากูลาออก จริงป่ะ แล้วกูจะกูจะซบจีนเลยสัตว์กูจะเรียกจีนมาคุยเลยบอกฮัลโหล ไอ้สีจิ้นผิงเอายังไง วันนี้กูเทหน้าตักมาทางนี้แล้วเอาไง ถ้าจีนบอกเอาอย่างเงี้ยนโยบายเป็นแบบนี้เอาไหมอ้าวถ้าลงทุนร่วมกันเอา ลงทุนร่วมกันเอา อเมริกาบอกอย่าลืมเรานะ เราก็ด้วยนะ ใครๆก็อยากจะคบไทย แต่เราพยายามนักการเมืองบ้านเราทำตัวให้ให้เป็นหมาที่อยู่ใต้ตีนของไอ้พวกมหาอำนาจนักการเมืองบ้านเราเนี่ย ทำตัวเหมือนหมาที่อยู่ใต้ตีนเขาอะ ทั้งทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยของดีมีเพียบเลยเฮีย จริงไหมครับเออ นะพี่สมานบอกป๋าใจเดียวกับผมเลยใช่ ผมจะลงทุนชวนจีนชวนรัสเซียชวนอินเดียมาลงทุนในประเทศไทย อันไหนที่เราร่วมทุนกันได้ก็ร่วมทุนกันรัฐบาลคุมรัฐบาลถือหุ้น จริงไหมครับไอสัตว์มึงไม่ต้องขายของเยอะหรอกมึงขายอินเดียขายจีนขายรัสเซียเนี่ย ขายเกาหลีเหนือแค่เนี้ย มึงสบายแล้วมึงไม่ต้องทำอะไรเลย จริงป่ะเพราะอย่าลืมนะ การที่เราชวนไอ้พวกนี้มาเป็นหุ้นส่วนในประเทศเราเนี่ย ไม่ได้หมายถึงให้มันมาลงทุนนะเราเป็นคนถือหุ้นใหญ่แล้วชวนมันมาลงทุนกับเราเนี่ยเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันเนี่ย สุดท้ายของเรายังไงก็ขายออก เพราะถ้าขายไม่ได้ไอ้พวกนี้ก็พากันเจ๊งหมด